สวัสดีครับอยู่ Kao Freedom เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้พามาดูเบ็ดที่ปักไว้เมื่อวานนะครับ ดูกันจะมีตัวไหม โอเคครับดูหลังแรกกันเลย หลังนี้เป็นไง โอ้โห ไปอะไรนู่นมานะ นู่นไปเกี่ยวพันหญ้าอยู่นู่นครับ ไม่โดน ดูหลังต่อไปครับ หลังนี้เป็นไง หัวทิ่มน้ำเลย โอ้ ไม่มีครับ หลังต่อไป เอ้า โอ้โห ใครมายก หลักขึ้นครับเนี่ย ดูครับติดปลาช่อนครับ ใครมายกหลักผมขึ้นครับเนี่ย นี่หลังนี้ติดปลาช่อน ยกขึ้นมาตอนไหนครับเนี่ย มายกขึ้นทำไมอ่ะ โอ้โห เน่ายังวะเนี่ย หลังนี้ติดปลาช่อนครับ เหมือนมีคนมายกขึ้นครับ ใครมายกปลาช่อนขึ้นมาวะ ยังไม่เน่านะครับ ยังใช้ได้อยู่ครับ เอ้ย มายกปลาช่อนกันขึ้นมา เซ็งเลย สาปากไว้ นี่คนมา แกล้งยกของกัน นี่ครับ ได้นะครับ ยกทำไมวะ ปลายังดีอยู่นะครับ เหมือนเพิ่งจะ มายกขึ้นปลานะครับ ไข่ขึ้นมายกขึ้นมา ปลายังตัวนิ่มอยู่ยังมีเมือกอยู่นะครับ ยังไม่มีกลิ่น นี่ครับ สวยครับ แข็งแข็ง เอ๊ะหรือว่ามีตัวอะไรลากมันขึ้นมานะครับ เหมือนมีรอยฟัน ลากขึ้นมาริมตลิ่งครับ ไม่เป็นไรครับใช้ได้ครับ โอเคครับผมช่อนหนึ่งตัว ปลายังเป็นเมือกๆอยู่นะครับตายังใสอยู่ครับ แสดงว่าเพิ่งจะขึ้นมาเนี่ยครับ เหมือนมีตัวอะไรลากขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นคนต้องยกไปแล้วนะครับ โอเค ถือว่าได้นะครับหนึ่งตัวไอช่อน หลังนี้ ไม่มีอะไร โอเคครับ ดีนะมาเจอก่อน ผมว่าจะมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วไม่ได้มาครับ โอเค ช่อนถือว่าสวยครับไซส์นี้ มีตัวอะไรมากัดไม่รู้หางมันเหมือนมันเละหมดเลยครับนี่ โอเคครับ ดูหลังต่อไป หลังนี้มีไหม ชึบ มีตัวหรือเปล่า ไม่มีตัว ไม่โดนเลยนะครับหลังนี้ ไม่โดนอะไรเลย ดูหลังต่อไป หลังนี้ มีตัวอะไรไหม หลังนี้ไม่มีเหยื่อหมด แต่งงว่าหลังนั้น อะไรมันลากลงไปวะ หลังนี้เป็นไง ไม่มีอะไรเหมือนเดิม โอเคครับผม สรุปแล้วมีปลาช่อนหนึ่งตัวนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปกันด้วยครับผม